นี่นะคะ จะเห็นเลยว่ามันจะมีน้ำวนอยู่ตรงนั้นแบบวงใหญ่ๆ แล้วก็จะมีวงเล็กๆนะคะเนี่ย ตรงนี้คือวงใหญ่มาก วันนี้นะคะเรามา พระธาตุดอยแม่ย่าม่อนนะคะ ซึ่งอยู่ที่อำเภอเชียงของนะคะ เราต้องจอดรถด้านล่างนะคะ ก็จะมีพื้นที่ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าน่าจะไปทางไหน น่าจะไปขึ้นพระธาตุก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะมี อนุสาวรีย์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าอะไรนะคะ ด้านหน้านะคะ จะมีอนุสาวรีย์ของพระเจ้าตากสินนะคะ และตรงนี้จะเป็นกรมหลวงชุมพรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่พระธาตุกันก่อนนะคะ ฝั่งนู้นค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นทางไปสักการะบูชาปู่นาคา ย่านาคีนะคะ ซึ่งจะลงไปด้านล่างนะคะ ซึ่งจะลงไปน้ำโขง แต่เราจะขึ้นไปด้านบนก่อนนะคะ นี่นะคะจะมีทางขึ้นด้านบนนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าบันไดชันมากค่ะ นี่นะคะ พอเราขึ้นจากบันไดมานะคะ เราก็จะมาเจอนี่นะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นลูกแก้วใหญ่ๆ ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าหญิงที่มีประจำเดือนนะคะ ห้ามเข้า เดี๋ยวเราจะขอไปดูข้างนอกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน นี่นะคะ พอเราเข้ามาด้านหน้าเนี่ยนะคะ ก็จะมีเป็นคำบูชาของพระแต่ละองค์นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเสริมดวงความเมตตานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นของหลวงปู่เงินนะคะ ถัดไปด้านข้างนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่สดนะคะ อันนี้เป็น พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะ ตรงนี้ คาถาบูชาบรมครูนะคะ เทพโลกอุดรนะคะ อันนี้ครูบาศรีวิชัยนะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่สุขนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อปาน อันนี้เป็นหลวงปู่ชอบค่ะ นี่นะคะด้านใน จะเป็นเหมือนลูกแก้วนะคะ สี เหมือนเขียวๆนะคะ แล้วก็มีพระ หยกตรงนี้เขาห้ามจับนะคะ เป็นเหมือนลูกแก้ว แล้วก็เป็น อะไรไม่ทราบนะคะตรงนี้ อันนี้เป็นดอยพระบาทนะคะ มีคำบูชา พระธาตุนะคะ ด้านนี้นะคะ แล้วก็อีกด้านนึง นี่คือครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ นี่นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถเอารถขึ้นมาเลยนะคะ แนะนำว่าเอารถขึ้นมาเลยค่ะ เพราะว่ามีความชันน่าดูนะคะ แล้วก็ก่อนเข้าไปนะคะ ก็จะมีการถอดรองเท้านะคะ ก็จะมี พระปางนาคปกนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นศาลาบูชาธูปเทียนนะคะ ก็คือสามารถมาซื้อธูปเทียนบูชาได้ที่นี่นะคะ ตรงนี้เขาก็จะเป็น มีของขายนะคะ นี่นะคะ ใคร ชอบอันไหนก็ลองเลือกดูนะคะ มีตรงนู้นอีกนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นตำหนัก แม่ย่านะคะ เราจะไปตรงนี้กันก่อน จะมีคำบูชาอยู่ด้านนู้นนะคะ แม่ย่าจะอยู่ด้านในนะคะ อันนี้เป็นด้านในของแม่ย่าหม่อนนะคะ ซึ่งเขาก็จะมี คำบูชานะคะ แล้วเขาก็จะมีกฎระเบียบนะคะ นี่นะคะเป็น เหมือน ปางนาคปกนะคะ ซึ่งด้านล่างก็จะมีเป็นบทสวดพระคาถามหาจักรพรรดินะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ เราจะลงไปอยู่ตรงนู้นนะคะ เพื่อไปที่ แม่น้ำตรงนู้นนะคะ แม่น้ำโขงนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นปากทางของ พญานาคนะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ นี่นะคะ เรามาถึงด้านล่างแล้วนะคะ ก็คือยังเห็นตรงนู้นนะคะ จะเห็นเลยว่ามีน้ำวนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่ามันมีน้ำวนจริงๆนะคะ ในตอนที่ปกติธรรมดาเลยนะคะ นี่นะคะ จะเห็นเลยว่ามันจะมีน้ำวนอยู่ตรงนั้นแบบวงใหญ่ๆ แล้วก็จะมีวงเล็กๆนะคะเนี่ย ตรงนี้คือวงใหญ่มาก แล้วก็จะมี ตรงนู้นนะคะ วงใหญ่ แล้วก็จะมีตรงนี้ นี่ริมๆนี้ก็คือจะเป็นวงเล็กๆนะคะ ซึ่ง เหมือนมีการหมุนวนตลอดเวลาเลยนะคะ นี่นะคะเขาไม่อนุญาตให้ทำการบวงสรวงในบริเวณหน้าริมโขงเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะคือเป็น มีการ บูชานะคะ ปู่กับย่านาคานาคีนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นรูปพญานาคนะคะ เป็นสีทองนะคะ แล้วก็เป็นสีเขียวนะคะ มีทั้งหมดอยู่ 6 เศียรนะคะ ใช่ไหม สีเขียวจะมีทั้งหมด 6 เศียรนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 เศียรนะคะ สีเขียว องค์สีเขียวจะมีทั้งหมด 7 เศียร ส่วนสีทองเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามีทั้งหมดอยู่กี่เศียร สีทอง จะมีอยู่ทั้งหมด 5 เศียรนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็คือจะมีเหมือน พญานาคนะคะ สองตนนะคะ ก็คือมีสีเขียวเขียวกับสีโหอันนี้ เขียวเหลือบๆ <laughs> ไม่แน่ใจ เขียวน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะมีลูกแก้วนะคะ ซึ่งหันหน้า เหมือนเข้าหากันนะคะเนี่ย มีเขา อันนี้ก็คือจะเป็น อ๋อ อันนี้เป็นเจ้า ปู่พญา นาคาธิบดีศรีสุนทรนะคะ ศรีสุนโทนะคะ โอ้โห ศรีสุทโธนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น ไม่มีชื่อนะคะ มีชื่อไหม ช่วยกันหาสิ ไม่มีนะคะ เขาก็จะมีคำบูชานะคะ เดี๋ยวเราขอไป บูชาสักครู่นะคะ ถ้าเลยจากจุดตรงนู้นนิดนึงนะคะ ก็จะมีมุมสำหรับถ่ายรูปนะคะ เป็นประตูสู่ถ้ำเมืองนาคานะคะ พระธาตุแม่ย่าหม่อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูนะคะ แถว แม่น้ำโขงนะคะ ลองไปสัมผัสดูก่อนนะคะ ว่าจะ รู้สึกเป็นยังไงบ้าง นะคะ น้ำโคตรเย็น คือเห็นตรงนี้ก็ยังมีแบบเหมือนมีจุดน้ำวนเล็กๆๆๆๆตรงนี้หมดเลยนะเนี่ย นี่นะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นนะคะ ก็จะมีตอนนี้คือ เราได้ลอดซุ้มประตูนะคะ เนี่ยนะคะ ก่อนเราได้ลอดซุ้มประตู ของ นาคแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมีก่อนขึ้นประตูก็จะมีตรงนี้เป็น สำหรับคนที่ อยากค้าขายที่ดินนะคะ ก็จะไหว้พระแม่ธรณี ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือ นางสวนมัจฉานะคะ ก็จะเกี่ยวกับการขายของนะคะ หรือค้าขายออนไลน์นะคะ เราก็ต้องมาทำพิธีมูเตรูที่นี่นะคะ อันนี้เป็นจุดสำหรับศาลา ปู่นาคราชนะคะ ที่สำหรับบนบานศาลกล่าวขอพรแล้วก็แก้บนนะคะ องค์นี้จะเป็นคาถาพระมหาจักรพรรดินะคะ องค์นะคะก็คือ เป็นท้าวศรี สุนโทนาคราชนะคะ เป็นปู่นาคราชนะคะ ก็จะมีคำบูชานะคะ อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นพระเจ้าตากสินนะคะ ตรงนี้นะคะก่อนขึ้นวัดนะคะ ก็จะมีพระแม่ธรณีนะคะ ซึ่งสามารถมาไหว้ตรงนี้ได้ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีคาถาบูชาพระแม่ธรณีด้วยนะคะสำหรับคนที่นี่นะคะ อยากมาลอดใต้ นาคราชนะคะ นาคานะคะ ก็แนะนำมาที่วัดนี้ได้นะคะ วัดแม่ย่าม่อนอยู่ที่เชียงของนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher.